สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับวันนี้ผมเพลงครับผม หลังจากที่ผมได้อัพคลิปจัด 5 อันดับไฮเปอร์คาร์ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนๆ หลายๆ คน request ส่งกันมาเยอะมากเลยบอกว่าพี่เพลงครับช่วยหน่อยนะครับ ช่วยจัด 5 อันดับไฮเปอร์คาร์ประเทศลาวโดยเฉพาะประเทศเดียวเลยครับ วันนี้ผมจัดให้แน่นอนครับ แต่ที่สำคัญไม่ใช่ 5 อันดับครับผม ผมให้เลย 6 อันดับไฮเปอร์คาร์ประเทศลาวเลยครับผม แน่นอนว่าสำหรับประเทศลาวนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามีซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์ที่หายากหายากเนี่ยหลายคันซ่อนอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็มีรูปหลุดมาตามอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นะฮะวันนี้นะครับเริ่มกันไปครับกับอันดับที่ 6 ครับผมกับ Mercedes-Benz G63 AMG 6x6 ครับผม เพื่อนๆบอก เอ้ย G-Class แล้วไงอ่ะ มีเต็มไปหมดเลยเกลื่อนเต็มไปหมดเลย ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะ ไม่ใช่ G-Class ธรรมดาครับ มันคือ 6x6 คือมี 6 ล้อเลยนะครับ แล้วเป็นกระบะด้วย แล้วนับได้ว่าน่าจะเป็นกระบะหนึ่งในกระบะที่แพงที่สุดในโลกเลยนะครับผม เพื่อนๆอาจจะบอก เฮ้ย กระบะเอามาจัดอยู่ในอันดับไฮเปอร์คาร์ได้ไง ผมบอกได้เลยว่ากระบะคันนี้นะฮะ ราคาเท่ากับไฮเปอร์คาร์เลยนะครับ เพราะราคาสนนอยู่ที่ 1 ล้านถึง 1.7 ล้านโดยประมาณ US ดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่บาทนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าราคา LaFerrari นะครับ ผมเคยคุยกับคุณลุงเคนลิงเกเฟลเทอร์ เจ้าของคอลเลกชันไฮเปอร์คาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกท่านหนึ่งนะฮะ มี LaFerrari ท่านซื้อมา 1.6 ล้าน US ดอลลาร์ ราคาเท่าคันนี้เลยครับผม ซึ่งคันนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยถ้าเข้าไทยรวมภาษีไทยนะครับ จบนะฮะ เกิน100ล้านแน่นอน เพราะ LaFerrari ในประเทศไทยตัว coupe เนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบ200 ล้านคือ 180 ล้านนั่นเองนะฮะ ซึ่ง Aperta นี่คือเกือบ 300 ล้านคันที่ผมรีวิวมาเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะซื้อ LaFerrari ได้คันหนึ่งพูดง่ายคือแพงกว่า 918 ด้วยซ้ำนะฮะ และน่าจะมีเพียงคันเดียวในประเทศลาวนะผมหารูปเนี่ยเจอเพียงไม่กี่รูปแต่นี้ชัดเจนไม่ใช่รูปตัดต่อแน่นอนนะฮะ มีทะเบียนลาวขับบนถนนเลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นดูไบเขาชอบขับกันนะฮะ เอาไปลุยทรายเล่น ผมบอกได้เลยว่าหล่อจริงๆ แล้วมาขับในประเทศลาว อย่างต่ำมี 1 คันในประเทศลาวครับผมจัดไปครับ ต่อไปอันดับที่ 5 Mercedes-Benz SLR McLaren นะครับสำหรับประเทศลาวต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าเป็นประเทศที่มี SLR เนี่ยเยอะมากแล้วคันนี้ชัดเจนคือไฮเปอร์คาร์ที่สร้างขึ้นมาต่อกรกับ Ferrari Enzo และก็ Porsche Carrera GT ในยุคนั้นเลยครับ เรียกว่านี่คือ 3 ทหารเสือที่เทพที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับผม ซึ่งในประเทศลาวเนี่ยที่ผมบอกว่ามี SLR ค่อนข้างมากคือผมดูนะฮะตามทะเบียนคือมีเลข 8888 9999 5555 2222 คือเยอะมากๆจริงๆนะครับมีทั้งสีเงินสีดำและบางคันมีการ wrap เป็นสีส้มตัดสีดำด้วยนะฮะมีรูปถ่ายบนถนนในประเทศลาวเยอะมากๆ และดูเหมือนว่าเจ้าของ SLR เนี่ยก็มีซุปเปอร์คาร์ในครอบครองหลายคันมากเลยทั้ง Aventador Bentley Continental GT Rolls-Royce ก็ว่าไปนะครับ ซึ่งพิเศษมากๆนะครับ คันหนึ่งสีเงินนะฮะ เคยขับมาจากประเทศลาวเลยนะครับ มาร่วมงานในประเทศไทยเป็นงานรถซิ่งขึ้นตึกครั้งแรกนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าคันนี้สุดจริงๆ เพราะขับมาจากทางประเทศลาวเลยนะครับ SLR นะฮะทำไมถึงต้องมีชื่อ McLaren ก็เพราะว่านะฮะได้รับการพัฒนาร่วมกับทาง McLaren นะครับ จึงใช้ชื่อว่า Mercedes-Benz SLR และตามด้วยคำว่า McLaren เพราะฉะนั้นจะมีแบชหรือโลโก้ McLaren เนี่ยติดอยู่ที่ท้ายตัวรถ และก็ด้านข้างตัวรถเช่นกันนะฮะ คันนี้จะผลิตอยู่ระหว่างปี 2003 ถึง 2009 นะครับ มีจำนวนทั้งหมด 2,157 คันนะฮะ ซึ่งถือว่าเยอะกว่า Ferrari Enzo และ Carrera GT มาก ๆ ครับผม แต่สำหรับประเทศเราเนี่ยผมว่ามีอย่างต่ำก็น่าจะ 5-6 คันขึ้นไปนะฮะ เรียกว่าสุดมาก ๆ จริง ๆ ครับ ต่อไปอันดับที่ 4 ครับผม Porsche 918 Spider ครับผม บอกได้เลยว่าสำหรับ 918 นะฮะ ถือว่ามีอย่างต่ำๆเท่าที่ผมเห็นนะครับ คือ 2 คัน อันเนี้ยผมดูจากทะเบียน เพราะว่าถ้าดูสีเนี่ยดูได้ยาก เพราะว่าสีเนี่ยมีการ wrap เปลี่ยนตลอดเวลานะฮะ ซึ่งดูจากทะเบียนนะครับก็จะมีทะเบียน 3333 แล้วก็อีกคันทะเบียน 1111 นะครับ คันหนึงเนี่ยสีดำอันนี้คือน่าจะเป็นสีเดิมๆเลย แล้วก็อีกคันหนึงนะครับก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมี wrap สีฟ้า หรืออาจจะเป็นสีฟ้า original อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ สุดท้ายมีการ wrap เป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งคันสีดำเนี่ยเคยเข้ามา service ในประเทศไทยเลยนะครับผม แล้วก็มีคนเคยเจอบนถนนประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Porsche 918 Spider นะฮะนับได้ว่าเป็นหนึ่งใน Holy Trinity Hypercar นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 เทพนะฮะ ก็คือ La Ferrari McLaren P1 แล้วก็ Porsche 918 Spider นั่นเองครับผม แล้วก็ที่สำคัญมีการผลิตทั่วโลกนะครับ เพียง 918 คันเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในประเทศลาวมีมากถึง 2 คันเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าในลาวไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับผม ต่อไปอันดับที่ 3 Koenigsegg Agera R ซึ่งแน่นอนว่าคันนี้เนี่ยผมได้พูดเจาะ detail ในคลิป 5 อันดับไฮเปอร์คาร์ประเทศเพื่อนบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปกดดู detail ของคันนี้ที่ผมลงลึกมากๆ ในคลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับ Koenigsegg Agera R นะฮะคันนี้จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับ แล้วก็มีตัดกับสีดำคาร์บอนนะฮะเล็กๆนะครับแล้วก็มีแถบสีน้ำเงินตรงกลางตรงฝากระโปรงหน้าของรถนะครับคันนี้ chassis number 092 นั่นเองครับผม interior เป็นสีดำหนัง Alcantara นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะฮะเป็น Agera US Spec เลยนะครับ และเป็นคันแรกที่ส่งมอบให้ลูกค้าในอเมริกาก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยตามที่ผมเคยเล่านะฮะก็มีปัญหาและสุดท้ายมาจบที่ประเทศเราบอกได้เลยว่าคันนี้สุดจริงๆครับ Koenigsegg Agera R ครับผม ต่อไปอันดับที่ 2 Pagani Zonda C12S นะครับ คันนี้อีกเช่นกันครับผม ผมได้ลง detail ลึกมากๆนะครับ ในคลิปจัด 5 อันดับไฮเปอร์คาร์ประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถกดดูได้ตรงคลิปนี้นะฮะ ผมขออนุญาตเกริ่นแค่สั้นๆ พอเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมสำหรับ Pagani Zonda C12S เนี่ยแน่นอนมีคันเดียวในประเทศเราชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็เป็นไฮเปอร์คาร์ที่ สุดยอดที่สุดในประเทศลาวมาก ๆ เลยนะฮะ ผมยกให้คันนี้สุดยอดจริง ๆ เพราะว่าเป็น Pagani Zonda เดิม ๆ เลยนะครับผมเรียกว่า Original Zonda เลยเพราะว่าอันนี้คือรุ่นแรก ๆ จริง ๆ นะฮะ Original และไม่มีการแต่งแม้แต่อย่างใดนะครับผมทำให้คันนี้ผมมั่นใจว่าจะเป็น future classic มีมูลค่ามหาศาลมาก ๆ ครับผม เคยมาขับทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะฮะผมก็เคยเกริ่นค่อนข้างเยอะแล้วว่าขับที่ทองหล่อด้วยนะฮะกับ McLaren SLR ของประเทศไทยสีดำนะครับผมทะเบียนป้ายแดงนะฮะสำหรับ Pagani Zonda เนี่ยมีรวมกันแค่ 140 คันทั่วโลกนะฮะซึ่งเรียกว่าหายากกว่า Pagani Huayra นะครับเพราะว่า Pagani Huayra เนี่ยรวมกันทุก generation มีโดยประมาณ 265 คันทั่วโลกครับผม ต่อไปจัดไปกับอันดับที่ 1 ครับผม Bugatti Veyron 16.4 ครับผม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยรูปหลุดในอินเทอร์เน็ต ผมพยายามหานะฮะ มีแค่รูปเดียว มีรูปเดียว ซึ่งรูปนี้ก็พูดกันตามตรงนะฮะ ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นรูปจริงหรือรูปตัดต่อ อันนี้ต้องพูดกันก่อนนะฮะ เพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในเพจส่วนตัวเลยนะฮะ ส่งข้อความเข้ามาบอกว่าในประเทศลาวจริง ๆ มี Bugatti Veyron ด้วย ผมก็แบบ เฮ้ย มีจริงเปล่า ผมก็ถาม แล้วก็หลาย ๆ คนก็ไม่มีรูปแต่บอกว่าการันตีว่ามีจริง ๆ การันตีว่ามีจริงๆ ผมก็พยายามหารูปก็เจอรูปนี้เนี่ยแหละฮะ เป็นรูป Bugatti Veyron นะครับ แล้วก็แปะป้ายทะเบียนสีเหลืองของประเทศลาวเลยนะครับ ซึ่งตามที่บอกก็คือผมไม่สามารถกล้าการันตีได้ว่ารูปนี้รูปจริงหรือรูปเท็จนะฮะ เพื่อนๆ ผมขออนุญาตดูแล้วช่วยคอมเมนต์นะครับสำหรับเพื่อนๆชาวลาว ถ้ามีข้อมูลอะไรเงี้ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะบอกว่ามีหรือไม่มีจริงรูปนี้เป็นรูปตัดต่อหรือรูปอะไรก็ตาม ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหรือส่งข้อความเข้ามาว่า Bugatti Veyron ในลาวเนี่ยมีจริง ผมเชื่อว่ามีจริง แต่ผมไม่กล้าการันตีว่าคันนี้เป็นคันในลาวจริงหรือเปล่า อาจจะเป็นคันอื่น อันนี้ต้องดูกันนะฮะ ซึ่งตามที่ผมบอกก็คือผม search รูปเนี่ยมีอยู่รูปเดียวก็ไม่สามารถหารูปอื่นได้แล้วจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลนะฮะ ส่งเข้ามาเลยนะครับในเพจ PB Supercar Photography นะฮะใน Facebook นะครับ ช่วยส่งรูปมาให้หน่อยครับว่ามีหรือไม่มีแต่อย่างใด แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านส่งข้อความมาว่ามีต้องมีแน่ ๆ ผมเชื่อว่าต้องมีแน่ ๆ ก็มีแค่รูปเดียวตรงนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะฮะ อยากให้ผมจัดอันดับไฮเปอร์คาร์หรือซูเปอร์คาร์ประเภทไหนอย่างไรถัดไปนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลยครับ หรืออยากให้ผมกับภาพ PB Supercar นะฮะรีวิวซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์คันไหนนะครับ จัดมาเต็มที่ได้แน่นอนครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ